ช่วงนี้กระแสอนิเมะ Demon Slayer มาแรงมากๆเลยนะครับ แทบจะไม่มีใครเลยครับที่ไม่รู้จักอนิเมะเรื่องนี้มั้งนะ <laughs> ถือว่าส่วนใหญ่แล้วกัน วันนี้ครับเราอยู่กับเกม Roblox นะฮะ ใน map ที่เข้าคอนเซปต์ช่วงฮิตช่วงนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ Demon Slayer Simulator นะครับ map นี้ผมเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วนะ เมื่อปีที่แล้วเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้คงจะอัปเดตไปไกลแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เลยนะ ไม่ได้ติดตามข่าวเลยนะครับ คาดว่าหลายคนติดตามช่องผมก็เพราะแบบนี้มั้ง เห็นยังมีคนมาคอมเมนต์อยู่เลยนะครับ คลิปปีที่แล้วนู่นเลยนะคุณผู้ชม ก็โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามเย็นฤกษ์งามยามดีเลยนะครับที่เราจะมาดูว่ามันอัปเดตอะไรไปแล้วบ้างนะฮะ มาดูระบบ spin ก่อนเลยดีกว่านะ โอเค spin เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมเป๊ะๆผมได้วิ่งเร็วมันครับก็ดีแหละดีวิ่งเร็วแค่ตอนนี้แหละหมดปุ๊บวิ่งช้าปั๊บนะฮะโอเคอันนี้ล่ะอันนี้มันคือเวลาที่เราเล่นนะครับผมใช้เวลาเล่นแบบนี้ไป355ชั่วโมงนานกว่าเกมที่ผมเล่นใน stream อีกคือนานมากๆเลยนะครับเล่นโคตรเยอะเลย AFK แหละตามตรง <laughs> เน้น AFK นะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้ล่ะอันนี้เป็นพวก shop นะครับเกม pass นู่นนี่นั่นนะ game pass นู่นนี่นั่นก็เหมือนเดิมนะครับตัวละครในนี้เหมือนเดิมเป๊ะๆไม่อัปเดตเลยหรือเปล่าวะเนี่ย เหมือนเดิมเป๊ะเลยเอ้ยแต่ชุดนี้ ชุดนี้ใหม่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับใครที่เล่นแบบนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ฝากบอกคอมเมนต์ตอบด้วยละกันนะครับอันนี้ล่ะ <laughs> เดี๋ยว นี่มันหนูมันต้องเรียกอย่างนี้นะฮะหนูตะเบงกล้ามโอ้โหแต่ราคานี้ตะเบงแขนอยู่เหมือนกันนะครับ999 Robux นะฮะเป็นสัตว์ระดับ Eternal นะครับระดับใหม่นะครับผมบวก damage 8,000 โอ้โหบวก damage นี่โคตรโหดโคตรอันตราย damage บวกเยอะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้ล่ะอันนี้เป็นตัวละครนะครับดูซิมีตัวละครใหม่เข้ามาบ้างหรือเปล่าเหมือนจะยังไม่มีนะ <laughs> เหมือนจะยังไม่มีเลยนะครับคุณผู้ชมตัวละครตัวใหม่ ถามจริง มันควรจะมีโทคิโตะแล้วหรือเปล่าคุณผู้ชมว่าตอนนี้ตามอนิเมะนี่คือโทคิโตะโชว์โคตรโหดเลยนะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูอนิเมะนะครับแนะนำเลยมาดูระบบตรงนี้ดีกว่าครับอันนี้ระบบอะไรนะจำไม่ได้แล้วระบบที่เรียกได้ว่าใช้งานตัวละครไปเก็บของมาเก็บโซมานะครับก็ตามนั้นนะครับตามนั้นเลยกดตัวที่เราไม่ได้ใช้นะครับกดไปหมดเลยตัวไหนไม่ได้ใช้ เหมือนจะใส่ได้แค่นี้นะครับ1 2 3 4 5 5 ตัวครับส่งตัวละครไปทำภารกิจนะครับอันนี้ join group join group ไม่ join pet shop ล่ะ pet shop มาดูซิมีสัตว์ใหม่เข้ามาบ้างหรือเปล่าเอาเท่าที่ผมจำได้แล้วกันนะครับตัวใหม่อ่างงูไม่เคยเห็นอันนี้น่าจะอัปเดตมาใหม่นะครับส่วนตัวแล้วตอนนี้ผมใช้น้องแมวเหมียวอยู่นะครับน้องแมวเหมียวก็ระดับ mythical หรือเปล่า ถือว่าเยี่ยมถือว่าดีครับสัตว์เราถือว่าดีแล้วอันนี้ล่ะอันนี้เพชรอัปเกรดนะครับอัปเกรดสัตว์นะครับสัตว์ผมอัปเกรดไปแล้วนะครับรอบหนึ่งก็จะมี1ดาวนะครับอัปเกรดอีกรอบหนึ่ง2ดาวนะครับสัตว์เนี่ยถือว่าเป็นทรัพยากรที่ช่วยเราเนี่ยเก่งขึ้นเยอะมากๆเลยนะฉะนั้นอย่าลืมครับให้รีบเล่นแบบนี้อัปเกรดให้เรียบร้อยด้วยนะครับอันนี้อะไรนะ อันนี้คืออะไรนะขอลองคุยหน่อยสิเหมือนจะเป็นปลดล็อกตัวละครนะครับตามนั้นตัว Legendary นะครับตัวนี้อุโดดากินั่นแหละ เดี๋ยวเดินมาดูฝั่งนี้บ้างดีกว่านะครับว่าแต่ชุดล่ะชุดมีอัปเดตบ้างหรือเปล่า ขอดูชุดหน่อยอันนี้ไหม ชุด โอ้ชุดก็ ไม่มีหรือเปล่าอันนี้ที่เราเป็นเจ้าของนะชุดผมก็มีแค่นี้นะครับสัตว์เลี้ยงผมมีแค่นี้แหละอันนี้เราไม่ได้เล่นเพิ่มนะครับก็เลยอัพไปแค่นี้เนาะน่าจะมีชุดเข้ามาเพิ่มนะครับแต่ผมไม่มีร้านตรงไหนที่ดูได้บ้างนะว่าเรามีชุดอะไรบ้าง ขอดูแป๊บมีไหมถ้าจำไม่ผิดก็จะ อยู่บริเวณแถวนี้หรือเปล่าร้านขายเสื้อผ้านี่เลยร้านขายเสื้อผ้านะครับมาดูซิชุดไหนบ้างที่เรายังไม่มีโอ้อุ้ยนี่ชุดใหม่เหรอน่าจะชุดใหม่นะครับคุ้มนะครับคุ้มมาก skill damage บวก110เลยนะครับ move speed บวก80คุ้มซื้อคุ้มนะครับคุ้มแต่ชุดนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับอันนี้ต้องเลเวล120ก่อนถึงจะซื้อได้คือชุดจบเกมอ่ะคุณผู้ชม end game เลยนะมีชุดนั้นคือโคตรเฟี้ยวว่าแต่โค้ดมีโค้ดใหม่บ้างหรือเปล่าเดี๋ยวขอผมพับจอแป๊บนึงเผื่อมีโค้ดใหม่เหมือนจะมีโค้ดใหม่อยู่นะครับคุณผู้ชมฉะนั้นโค้ดใหม่ๆนะครับพี่จะแปะไว้บนจอให้ละกันนะครับเผื่อใครที่ไม่ได้เล่นแบบนี้และอยากจะเล่นนะครับอยากเริ่มต้นด้วยชีวิตที่ดีแนะนำใส่โค้ดนะครับจะดีมากๆเลยนะแปะไว้บนจอแล้วนะครับเอาไปใส่กันได้นะครับแล้วก็จะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ด้วยเผื่อใครขี้เกียจพิมพ์อยากก๊อปปี้เอ้ยนั่นอะไรอ่ะขอวิ่งไปดูหน่อยเดี๋ยวใส่ชุดวิ่งเร็วก่อนเพื่อความว่องไวในการวิ่งนะครับชุดวิ่งเร็วอยู่ไหนเอ่ยจำไม่ได้แล้วเหมือนกันชุดนี้หรือเปล่านี่ครับ move speed บวกเยอะมากนี่วิ่งเร็วขึ้นโอ้โหเร็วมากโอ้โห เร็วมากๆเดี๋ยวขอต่อยมันตัวนี้หน่อยมันไส้นี่ผมเปิด auto ไว้นะครับคุณผู้ชม มันก็จะ auto อัตโนมัติเลยนะครับเพราะว่าผมเติม game pass ไว้โอ้โห damage 200,000โอ้โห แรงจัดนะครับตัวละครตัวนี้ขายชุดหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะขายชุดนะครับซื้อหมดแล้วท่องเที่ยวทั่ว map อยากขึ้นรถไฟจังเลยรถไฟจริงๆมันจะมีภารกิจให้ทำนะครับการไต่อันดับรถไฟนะครับใครที่ไต่ไม่เป็นย้อนไปดูคลิปเก่านู่นได้เลยนะฮะดูได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า map ไม่อัปเดตฉะนั้นก็เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยรถไฟไม่มีใครเล่นเลยนะแปลกดี map ไม่อัปเดตแน่เลยคุณผู้ชมดูสิเหมือนเดิมเป๊ะนะฮะใครที่เคยเล่นมาเมื่อปีที่แล้วนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับขอเก็บหน่อยขอเก็บหน่อยเก็บกล่องโอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอต่อยอาคาซาหน่อยอาคาซาน่าจะต่อยแป๊บเดียวก็ตายเลยนะครับคุณผู้ชม10 ulti ดึมนี่โอ้โหแล้วอย่างแรง ต่อยโอ้โหเรียบร้อยชุดเดียวหงายท้องตายฮะโอ้โหโคตรโหด โอ้โหคือตัวละครเราเนี่ยจะโหดก็ต่อเมื่อชุดเราดีด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าชุดเราไม่ดีก็จะไม่โหดนะครับรวมถึงเลเวลด้วยนะครับคุณผู้ชมโหดสุดใช้ง่ายหาง่ายตอนนี้อาคาสะเลยครับใช้ง่ายหาง่ายที่สุดแล้วนะครับคุณผู้ชมดีมากๆถ้าไม่มีอาคาสะนะครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับรุยอันนี้คือดีมากๆเช่นกันนะครับดีมากตัวนี้แนะนำครับประมาณนี้แหละคุณผู้ชมก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่สั้นนะฮะไม่คิดว่าคลิปนี้จะสั้นขนาดนี้เหมือนกันนึกว่ามันจะอัปเดตอะไรที่มันมากกว่านี้ ตกใจเหมือนกันนะครับที่ map ไม่อัปเดตอะไรเลยนะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับแค่นี้ละกันนะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับฝากกันกดไลค์ด้วยชอบมากกด Subscribe ด้วยละกันบ๊ายบายไปแล้วครับ